ตามสั่งอีกคันหนึ่งนะครับผ่อน 4,400 บาทนะครับคันนี้เป็น City ปี 2012 แต่คันนี้เนี่ยจะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับแต่เป็นเกียร์ออโต้ก็เลยจะได้เป็นล้อกระทะนะครับอ่ะมาดู body ดีกว่าว่าคันนี้เป็นไงบ้างคันนี้เป็นสีเทาเดี๋ยวราคาขายนะครับฟังท้ายคลิปนะครับมาดู body กันก่อนนะครับคันนี้นะครับ body เดิมนะครับบาร์โค้ดอยู่ครบซ้ายขวาเดิมหมดนะครับซองในซุ้มโช้คสีเดิมโรงงานหมดเลย คันนี้เป็นเครื่อง1,500เกียร์ออโต้ผ่อน 4,000 กว่าบาทนะครับ ได้รถสวยๆแบบนี้นะครับ ผมบอกไว้ว่าคุ้มมาก อ่ะ ดูข้างในนะครับ มาดูภายในถ้าเป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นเบาะผ้าเลขไมล์เนี่ยน้อยนะครับ คันนี้อยู่149,000ตีกลมๆ150,000นะครับ เบาะข้างในสวยหมด ไม่มีขาด ไม่มีเย็บ ไม่มีอะไรเลยนี่เบาะตึงเปี้ยะนะครับ สภาพสวย คันนี้เป็นตัว minor change แล้วนะครับ ตัว minor change เนี่ยจะมีไฟ 2 2 ขีดนะครับ ปี 2012 ฝาท้ายเดิมหมดนะครับ ซุ้มยางอะไหล่นะครับ คันนี้ไม่มีติดแก๊ส คู่มือแม่แรงยางอะไหล่อะไรครบหมด ราคาขายอยู่ที่ 198,000 บาทครับ ผ่อนประมาณ 4,000 กว่าบาท ผ่อนได้ 6 ปีนะครับ ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการนะครับ ออกรถก็เสียค่าประกันอย่างเดียวนะครับ ประมาณ 8,000 บาทนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อไลน์ @127UXST ได้เลยครับ